แต่พูดถึงเรื่องกิจกรรมสังคมใช่ไหมคะจริงๆแต่เดิม
ใช่อย่างมูลนิธิที่ตั้งขึ้น
ที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยจริงก็เริ่มมาจากแนวความคิดของขององค์กรมาก่อนนะคะว่าอย่างที่ทิพย์เรียนเมื่อสักครู่นี้ว่า ทำอะไรก็ตามแต่เนี่ยเราเป็นส่วนหนึ่งของสังคม เราทำธุรกิจ เราก็ต้องทำสิ่งที่เราทำเนี่ยมันก็ต้องดีกับสังคมที่ที่เราอยู่ด้วยเมื่อตอนเริ่มต้นมาเนี่ยทางกลุ่มเราก็มีความเห็นว่าในเรื่องของการศึกษาเนี่ย แล้วก็เรื่องของเยาวชนเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ นะคะแล้วก็น่าจะเป็นปัญหาที่สำคัญของของประเทศในการสร้างโอกาสในเรื่องของการศึกษาและการสร้างเยาวชนที่มีคุณภาพเนี่ย เราก็คิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่ ที่ทางเราเนี่ยน่าจะมีส่วน ร่วม ในการที่ที่จะมีบทบาท ในฐานะที่เป็นผู้ประกอบการธุรกิจในฐานะที่เป็น ไม่ว่าจะเป็นปัจเจกบุคคลเราก็คิดว่าเอ๊ะมันก็เป็นหน้าที่เราในฐานะ individual แล้วก็เป็นในฐานะของผู้ทำธุรกิจก็เป็นหน้าที่ทางบริษัทก็ทำได้ก่อตั้งมูลนิธิยุวพัฒน์ขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะคะซึ่งก็น่าจะยี่สิบเกือบยี่สิบหกยี่สิบปีนะคะโดยที่มีวัตถุประสงค์ก็เรื่องของเรื่องของการที่จะส่งเสริมเรื่องการศึกษาแล้วก็
ยี่สิบเกือบยี่สิบ
คุณภาพชีวิตให้กับเด็กๆค่ะนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นค่ะ ค่ะคือมูลนิธิยุวพัฒน์เนี่ยเราก็โฟกัสในเรื่องของเด็กเยาวชนอย่างที่ที่เรียนให้ทราบต่อมาเนี่ยเราก็
ค่ะ
มีเขาเรียกว่าเมื่อเริ่มทำกิจกรรมไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็เริ่มมีเห็นความจำเป็นในในหลายๆด้านรวมทั้งมาจากภาคีด้วยมูลนิธิยุวพัฒน์ก็ไปมีบทบาทในการส่งเสริมและให้การสนับสนุนเนี่ยกลุ่มบุคคลที่มีความประสงค์ที่อยากจะทำ กิจกรรมเพื่อสังคมแล้วก็บางอย่างก็ไปสอดคล้องกับ จากธุรกิจที่เราไปทำอยู่ด้วยเช่นมูลนิธิ Enlife ที่เราเพิ่งตั้งขึ้นมาเมื่อ เมื่อเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะคะ Enlife นี่ทำเรื่องสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะซึ่งทำมันก็ย่อมาจาก Enlife ก็คือว่า Enliven Enliven เป็นภาษาอังกฤษแต่เราก็มองว่าอยากจะสร้างให้สร้างชีวิตนะคะเนื่องจากเราทำธุรกิจอยู่ที่กระบี่
เป็น
เราทำเป็นโรงแรมอยู่ที่ที่กระบี่ก็มองเห็นว่าเรื่องของสภาพแวดล้อมเนี่ย เป็น เป็นปัจจัยสำคัญของของคุณภาพชีวิตของของเราที่อยู่ในสังคมนั้นด้วยถ้าเราไม่สามารถรักษาสิ่งแวดล้อมได้เนี่ย ความสวยงามคุณภาพชีวิตอะไรต่างๆที่เราเห็นอยู่ทุกวันเนี่ยมันก็ ไม่ไม่ยั่งยืนนะคะแต่ที่ทำอยู่ก็มูลนิธิคนไทยนะคะมูลนิธิคนไทยนี่ก็จริงเริ่มมาจากว่าเรามองว่าหนึ่งเรามีทำเรื่องเด็กเรื่องเยาวชนนะคะเรื่องสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
เรื่องคนไทยเนี่ยก็เริ่มมาจากว่าเอ๊ะเศรษฐกิจโตขึ้นมาเนี่ยแต่ปัญหาสังคมของเราเนี่ย มันมันเยอะมากนะคะโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของความที่ ความแตกแยกในทางความคิดในเชิงของ สังคมเนี่ยมันก็เลยเป็นปัญหาของสังคมเราเนี่ย กว้างกว่าปัญหาการเมืองคือแต่เดิมอาจจะคิดว่าเป็นปัญหาการเมืองแต่จริงๆแล้วมันเป็นปัญหาในเรื่องของโครงสร้าง ของสังคมนะคะเพราะนั้นเราก็ช่วงที่มีเหตุการณ์ สามสี่ปีที่ผ่านมาที่ที่ทางด้านการเมืองซึ่งไปสะท้อนให้เรื่องเกิดความแตกแยกในสังคมเนี่ยเราก็ไปรวมกลุ่มคนเรียกกลุ่มคนไทยเนี่ยนะคะที่เราคิดว่า
อืม
ความสุขเนี่ยในสังคมไทยเนี่ยมันมันมาได้ด้วยอะไรนะคะ
อืม
ซึ่งเราก็เริ่มมากิจกรรมในส่วนที่เรียกว่าคนไทยเท่านั้นที่ทำให้เมืองไทยน่าอยู่ มันไม่ใช่นักการเมืองไม่ใช่ ข้าราชการอะไรจริงๆมันก็คือพวกเรานะคะจริงๆพวกเราก็ทำให้เมืองไทย น่าอยู่มันก็เป็นหน้าที่ของคนไทยทุกๆคน
ค่ะ
ทั้งทั้งกันเนี่ยเดิมเป็นโครงการหนึ่งคือมูลนิธิยุวพัฒน์เนี่ยก็แต่เดิมก็ได้รับการสนับตอนที่เริ่มต้นเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากทางกลุ่มบริษัทพรีเมียร์โดย บริษัทก็จัดสรรกำไรสุทธิส่วนหนึ่งเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยให้เป็นทุนสำหรับการที่เราจะให้ทุนการศึกษาเนี่ยของเด็กแล้วก็เพื่อการดำเนินงานของมูลนิธิยุวพัฒน์เนี่ยโดยต่อเนื่อง พอหลังจากที่ก่อตั้งแล้วเนี่ยก็จะมีผู้ที่มีจิตศรัทธาเนี่ย เข้ามาร่วมสนับสนุนด้วยมันจริงมูลนิธิว่าก็เป็นมูลนิธิของประชาชนก็หมายว่ามีคนก็จะมีทั้ง อย่างหนูมาบอกว่าอยากจะให้ทุนการศึกษาเด็กหนึ่งคนมูลนิธิก็รับบริหารให้ไม่คิดค่าใช้จ่ายเพราะฉะนั้นก็ก็กลายเป็นมูลนิธิที่มีประชาชนทั่วไปเนี่ยให้การสนับสนุนมาอยู่โดยตลอดมาจนกระทั่งถึงถึงปัจจุบันเนี่ยเดิมมูลนิธิว่าตั้งมาก็มองว่าเราพยายามที่จะให้น้ำหนักไปที่เรื่องของการศึกษาและก็เยาวชนแต่การที่ให้น้ำหนักเรื่องการศึกษาเยาวชนไม่ได้หมายความว่าเราจะบริหารจัดการเงินที่ได้รับการ
อืม
สนับสนุนมาจากทางกลุ่มบริษัทพรีเมียร์เท่านั้นใครก็ตามที่เงินมาเราก็รับบริหารให้ไม่คิดมูลค่ายกตัวอย่างเมื่ออย่างสมมติว่าที่เราทำมาเนี่ยยังมีธนาคาร ยู บี เอส ทาง ยู บี เอส ก็มีงบประมาณอยากจะส่งส่งส่งเสริมการศึกษาเด็กร้อยคนต่อปี ทางมูลนิธิก็บอกมาเลย
อืม
เราก็ทำตัวว่าเราเป็นเครื่องมือให้กับธนาคาร ยู บี เอส เราก็ไม่คิดค่าใช้จ่าย ยู บี เอส ก็เพียงแต่จัดสรรเงินมาเราก็จะรับบริหารจัดหาเด็กให้ดูแลเด็กให้จนกระทั่ง เรียนจบไปเนี่ยโดยที่ไม่คิดมูลค่าเราก็ถือว่าอันนี้ก็เป็นเป็นภารกิจ อย่างหนึ่งของมูลนิธิยุวพัฒน์นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ทำอย่างในช่วงที่มีเหตุการณ์สึนามิมีมีผู้มีความประสงค์บอกโอ้โหเด็กที่อยู่ทางใต้เนี่ยลำบากมากเหลือเกินเพราะว่าพ่อแม่เสียชีวิตไปหมดจำนวนเยอะตอนช่วงนั้นเราก็ตั้งเป็นกองทุนสึนามิขึ้นมาก็มีคนมาก็สามารถให้ทุนศึกษาเด็กในช่วงนั้นเนี่ยแปดสิบหรือร้อยกว่าคนที่จำตัวเลขไม่ได้
อืม อืม
แต่เมื่อเรารับเงินมาที่ว่าก็รับบริหารดูแลเด็กให้จนกระทั่งเด็กเรียนเรียนจบไปอะไรต่างๆเนี่ยนะคะอันนี้คือสิ่งที่ที่ที่มูลนิธิทำองค์กรการกุศลบ้านเราเนี่ยที่ที่เราที่เคยก็ที่เก่งๆก็เยอะนะคะเพียงแต่ว่าข้อจำกัดจากที่ที่เคยอ่านจาก research มาเนี่ยก็คือว่า คนไทยในใจบุญทำบุญเยอะ แต่ว่าในเรื่องเอ๊ะทำไมองค์กรการกุศลบ้านเราเนี่ยไม่ค่อยเอ่อเป็นที่ยอมรับ ในต่างประเทศมากนักเนี่ยผมคิดว่าเรื่องของระบบการบริหารจัดการเนี่ยก็เป็นเรื่อง สำคัญแล้วก็ลักษณะของการทำบุญของเราเนี่ยมันจะเป็นจุดๆมันไม่ค่อยทั้งไม่ว่าจะเรียกว่าทำบุญทำทานหรือว่าอะไรก็ตามแต่เนี่ยไม่ค่อยต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะ
นะคะนี่คือเป็นลักษณะของสังคมของเราเนี่ยมาจนกระทั่งปัจจุบันจึงคิดว่าสิ่งที่เรามองตอนนี้เรามองอะไรที่มัน ยาวแล้วก็ยั่งยืน
ค่ะ
นะคะเราก็เลยมองเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันต้องเอาความรู้ความสามารถในทางธุรกิจเนี่ยเอามาเสริมแต่ที่คิดว่าสำคัญที่สุดเนี่ยเวลามีคน บอกว่าโอ้ขอมาร่วมด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราจะมีความรู้สึกดีใจว่าสังคมนี้มันยังมีมีการช่วยเหลือแบ่งปัน กันอยู่นะคะแล้วก็อย่าง อย่างเด็กที่เรียนจบไปน้องๆที่เรียนจบไปแล้วก็กลับมาช่วยน้องต่อเด็กบางคนเรียนจบแล้วจบปริญญาตรีปริญญาโทกลับมาส่ง ส่งส่งน้องเรียนอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือว่า คือได้เห็นว่าคนที่เขา ได้รับการช่วยเหลือเนี่ยเขาก็จะได้เรียนรู้ว่าในชีวิตเราเนี่ยเขาก็สามารถที่จะให้ความช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วยอันเนี้ยที่ที่ถ้าเป็นถ้าถามว่า moment นั้นก็เป็น moment ที่เอออันเนี้ย ดีนะคะมันมันเป็นอะไรที่ทำให้รู้สึกว่ามัน มันยังมีความช่วยเหลือเกื้อกูลกันอยู่ในสังคมไทย ที่ว่าบางทีเราไปมองสมมุติเราไปต่างจังหวัดไปออกพื้นที่ไปอะไรต่างๆเนี่ย อาจจะไปมองว่าเขา ยากจน ไม่มีเหมือนที่เรามีเนี่ยแต่จริงๆแล้วก็มีหลายอย่างที่เขามีและเราไม่มี นะคะอันนั้นที่ที่ที่เราเห็นนะคะและความสุขมันก็ไม่ใช่ ไม่ใช่สิ่งที่เราเห็นด้วยชีวิตความเป็นอยู่ อันนั้นที่สังเกตก็คือว่าจริงความสุขมันอยู่ที่ ที่ที่ใจ ของเรานะคะ บางอย่างในสังคมเนี่ย บางทีคิดว่ามันเกิดขึ้นเป็นเพราะว่าเราไปแบ่งไปแบ่งแยกมันมากเกินไปว่า อันเนี้ย มันเป็นธุรกิจ อันเนี้ยมันเป็น กิจกรรมเพื่อสังคม เสร็จแล้วก็อาจจะบางครั้งบางกรณีอาจจะเผลอไป ไป ไปคิดไปว่าเออไม่เป็นไรเราอันนี้เราทำไปก่อนละกันธุรกิจเราจะได้ดีเดี๋ยวเราได้กำไรแล้วเรา จะแบ่งโดยที่ไม่ได้คำนึงว่าไอ้สิ่งที่ทำไปตรงนั้นเนี่ย มันอาจจะไปทำร้ายสังคมเราไปสร้างค่านิยมที่ไม่ไม่ดี กับสังคม ตรงส่วนเนี้ยที่ถ้าท่านที่มีโอกาสได้พบกับผู้ประกอบธุรกิจต่างๆนี่ก็จะหรือรุ่นน้องที่ที่ ที่เจอก็จะไปพยายามบอกว่ามัน อย่าไปแยกกันเลยเพราะว่า ไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้สุดท้ายมันก็จะเลี้ยวกลับมาหาถ้าเรา เรายังไปยินยอมสิ่งต่างๆเหล่านั้นที่มันไม่ถูกต้องให้มันเกิดขึ้นไปเนี่ยถึงแม้เราจะเอาเอาเงินมาทำบุญ สักแค่ไหนเนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยลูกหลานเรานะคะ